บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสูตรปลูกผมปลูกคิ้วให้ดกและดำ ทั้งการใช้ดอกอัญชันทาคิ้วเป็นประจำ คิ้วดำหายห่วง และปัจจุบันยังมีแชมพูช่วยปลูกผมให้หนาขึ้นอีกด้วย เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า สูตรคิ้วหนาดกดำใช้ได้จริงหรือ
อันนี้ไม่จริงครับ เพราะว่าสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลทางการแพทย์ หรือมีการวิจัยที่สนับสนุนให้เห็นว่ามันได้ผลจริง การที่เราใช้น้ำมันหรืออะไรก็ไปทาที่คิ้วก็ทำให้มันมีเป็นระเบียบเรียบขึ้น มันดูเงางามมากขึ้นจากผลของน้ำมันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับหนาขึ้น แต่ถ้านับจำนวนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หนาขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง เพราะไม่มีข้อมูลทางการแพทย์รองรับ การใช้วาสลีนหรือน้ำมันทาตรงบริเวณคิ้ว จะทำให้คิ้วดูมันและดูหนาขึ้นบ้าง แต่ทั้งนี้ปริมาณขนคิ้วก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างที่ข้อมูลอ้างสรรพคุณไว้นะครับ อันดับที่ สี่ ดอกอัญชันทำให้คิ้วหนาดกดำได้จริงหรือ
ไม่จริงอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ การที่เราใช้อะไรไปทาบนใบหน้าเด็กเนี่ยต้องระวังอยู่อย่างว่าผิวเด็กค่อนข้างจะไวต่อสารต่างๆ พวกนี้ดอกไม้หรือใบไม้มันมีตัวที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองได้เยอะนะครับ ไม่ควรจะไปยุ่งนะครับ ไม่ควรจะไปทำ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง การนำอัญชันไปทาคิ้ว สีของอัญชันอาจทำให้บริเวณที่ถูกทาดำขึ้นบ้าง แต่ไม่ได้เพิ่มจำนวนขนคิ้วแต่อย่างใด เพราะการที่คิ้วจะหนาดกดำได้นั้นขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของเราเป็นตัวกำหนดหลักครับ อันดับที่ สาม สามสิ่งช่วยกระตุ้นรากผมจริงหรือ
ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ โอกาสที่จะทำให้ผมร่วงได้ ถ้าไม่สระผม ผมร่วงได้ ถ้าหวีบ่อยจนเกินไป และการที่ไม่ได้ใส่มูสใส่เจลบางครั้งก็ไม่ได้ทำให้ผมขึ้นนะครับ
ส่วนคนที่แพ้สารเคมีควรหลีกเลี่ยง
สารเคมีมันก่อให้เกิดภูมิแพ้ผิวหนังได้ เรียกว่าผื่นแพ้สัมผัส ซึ่งจะเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้น จะมีอาการแดง มีผุย แล้วก็มีอาการคัน เกิดอาการแพ้บนหนังศีรษะ ก็จะทำให้เกิดผมร่วงตามมา เพราะฉะนั้นถ้ามีการแพ้ดังกล่าว ก็ควรจะหลีกเลี่ยงสารที่ทำให้เกิดการแพ้ดังกล่าว
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง การสระผมนานๆครั้งอาจทำให้หนังศีรษะหมักหมม หวีผมบ่อยจนเกินไปก็อาจทำให้ผมขาดหลุดร่วง ส่วนเจลใส่ผมนั้นสามารถใส่ได้ไม่อันตราย ข้อมูลที่แชร์กันนั้นนอกจากจะไม่จริงแล้ว ยังอาจทำให้เกิดผลเสียตามมาได้ ต้องระวังนะครับ อันดับที่ สอง หก วิธีทำให้ลูกคิ้วดกง่ายๆ ทำได้เองที่บ้านจริงหรือ
ในกรณีที่ทารกอยากจะมีคิ้วมากขึ้นจริงๆมันเป็นภาวะที่ต้องเป็นจากกรรมพันธุ์มา ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีคิ้วจะสามารถทาอะไรบางอย่างแล้วจะทำให้ลูกเนี่ยมีคิ้วดกขึ้นอันนี้เนี่ยก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
และมีคำแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่อยากให้ลูกมีคิ้วดกบ้างครับ
สิ่งที่จะมีผลอย่างเช่นกรณีเหล็กหรือวิตามินดีมีผลที่กระตุ้นการสร้างขนหรือผมได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าหมอบอกอย่างนี้แล้วทุกคนไปแห่กันซื้อมาแล้วจะทำให้มีคิ้วดกดำหรือผมมากขึ้นก็จะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การโกนขนคิ้วทารก ทาอัญชัน ทาน้ำยางจากก้านพลู ทาเบบี้ออยล์ วาสลีน และนมสดไม่ได้ช่วยให้ขนคิ้วดกดำขึ้น ที่สำคัญอาจเกิดอันตรายทำให้ผิวทารกระคายเคือง ไม่ควรทำตามอย่างยิ่งนะครับ และอันดับที่หนึ่ง แชมพูที่ทำให้ผมดกดำมีจริงหรือ
เกิดว่ามีใครส่งข้อความดังกล่าวที่เกี่ยวกับเรื่องว่าแชมพูเนี่ยทำให้ผมดกแล้วก็ดำได้นะแนะนำว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะ ก็ไม่ควรจะแชร์ต่อ
ถ้าเป็นปัญหาผมหงอก
ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีรักษาที่ได้ผลดี ปัจจุบันเนี่ยผู้ที่มีผมหงอกยังแนะนำให้ใช้การย้อมผมเพื่อรักษาเรื่องของผมหงอกดังกล่าว
ส่วนปัญหาผมร่วงก็ต้องหาสาเหตุ
การรักษาด้วยแชมพูอาจจะมีบทบาทช่วยในกลุ่มที่เกิดจากการติดเชื้อที่หนังศีรษะโดยตรง เช่นกลุ่มเชื้อรา หรือการติดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดรูขุมขนอักเสบ แต่คนไข้ส่วนมากมักจะร่วงจากสาเหตุอื่น เช่นผมบางกรรมพันธุ์หรือว่าผมร่วงเป็นหย่อม ซึ่งการรักษาจะใช้วิธีอื่นที่ไม่ใช่แชมพู
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง ผมร่วงมีหลายปัจจัย หากเป็นการร่วงจากกรรมพันธุ์ การใช้แชมพูก็จะไม่ช่วย เราจึงควรหาสาเหตุของผมร่วงก่อนนะครับ ส่วนในกรณีที่ต้องการให้ผมขาวกลับมาดำ การย้อมสีผมยังเป็นวิธีที่ตอบโจทย์มากกว่าการใช้แชมพูที่อ้างถึงประสิทธิภาพที่เกินจริงครับการทำตามโดยไม่เข้าใจข้อเท็จจริงอาจยิ่งทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะครับ ยิ่งเป็นเรื่องของคิ้วและผมที่มีความเปราะบาง การแก้ปัญหาโดยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงจุดมากกว่าการทำตามสูตรที่อาจเสียเวลาเราโดยไม่รู้ตัวครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share
ตั้งสติ
อย่าเชื่อ
อย่าแชร์
ข่าวปลอม
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม